วิธีการที่สองก็คือ add entry manually นะคะ เราลองจิ้มเข้าไปดูชึบ เขาจะปรากฏแถบสไลด์มาจากซ้ายมือนะคะเนาะ ตัวนี้เนี่ยจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อทุกท่านเนี่ยยืมหนังสือเป็นเล่ม หรือมี ใช้บทความใช้เนื้อหาต่างๆจากหนังสือที่เป็นเล่มๆเป็นกระดาษนะคะ โดยที่ไม่มีเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ มันก็จะนำเข้าโดยการเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วดาวน์โหลดแล้วลากไฟล์ไม่ได้เนาะ เราก็จะต้องใช้วิธีการเพิ่มเข้าไปด้วยตัวเองนะคะ ด้วยการพิมพ์เข้าไปเองนะคะ วิธีการก็คือสมมติว่าเรายืมหนังสือเป็นเล่ม นะคะ มาดูตรง reference type นี้ก่อน สมมติว่าเรายืมหนังสือเป็นเล่ม เราก็ต้องมาเปลี่ยน จาก journal article ที่เขา default ไว้เนี่ยให้เป็น book ชึบ แล้วเราก็เลือก book แบบนี้ เขาก็จะปรากฏช่องต่างๆ ให้เราเพิ่มข้อมูลเข้าไป title ก็คือชื่อเรื่อง ชื่อหนังสือนะคะ สมมติว่าชื่อเรื่องว่าวิธีการสืบค้น หนังสือในห้องสมุด อันนี้สมมตินะคะ ชื่อผู้แต่งมีใครบ้าง สมมติว่าเป็นชื่อเรานะ อันนี้เป็นตัวอย่างการกรอกข้อมูลนะคะ อ่ะ พิมพ์ปีไหนดี พิมพ์ปีนี้แหละ สองห้าหกหก นะคะ มี volume ไหม หนังสือบางเล่มมี volume ก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ edition พิมพ์มากี่ครั้งแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นพิมพ์ครั้งที่สองขึ้นไปก็ใส่นะคะ editor ถ้ามีก็ใส่ ไม่มีก็เว้นว่างนะคะ เมืองที่พิมพ์ ขอนแก่นนะคะ โรงพิมพ์ แมวอ้วนนะคะ เท่านี้เนาะ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นหนังสือก็คือจะใช้ข้อมูลเท่านี้นะคะ ทุกท่านอาจจะ สมมติถ้ามีหนังสือในมือเนาะ ก็ลองเปิดด้านในดูนะคะ มันจะมี ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เขียนว่าข้อมูลบรรณานุกรมแห่งชาติ ทุกท่านสามารถใช้ข้อมูลตรงนั้นนะคะ มากรอกลงในรายการตรงนี้ได้นะคะ พอกรอกเสร็จแล้วปุ๊บ ให้จิ้มที่ปุ่ม add entry ชึบ เราก็จะได้รายการบรรณานุกรมของหนังสือที่ชื่อว่าวิธีการสืบค้นหนังสือในห้องสมุดนะคะ เอาไปใช้อ้างอิงในงานของเรา